คลิปนี้นะคะทำตามคำเรียกร้องของ follower นั่นเองนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยมันหลายแบบมากคือเก็บล้วนๆเลยนะคะโอ้ retweet กันแตกมากๆค่ะทุกคนถูกด้วยแล้วก็ดีด้วย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่ A ทำตามความเรียกร้อง follower นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามีคน request มาว่าอยากให้เปิดกรุลิปมันค่ะไหนๆเอก็เป็นคนที่มีลิปมันเยอะมากๆอยู่แล้วนะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาเปิดกรุให้ดูกันเลย อันนี้คือลิปมันทั้งหมดนะคะที่เอมีแล้วก็เอใช้นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดอายุนะ อันไหนที่หมดอายุแล้วเนี่ยคือเอทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเหลือเฉพาะที่ใช้ได้นั่นเองนะจ๊ะ ก็มีเยอะอยู่ เอาเป็นว่าโอเค เดี๋ยวเราจะขอแบ่งเป็นหมวดหมวดแล้วกันเนาะว่าลิปมันเนี่ยมีแบบไหนกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทั้ง สามสิบแปด แท่งของ A คือเยอะมากจริงๆนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยมันหลายแบบมาก แต่โดยรวมแล้ว A เหมาว่าทั้งหมดนี้จัดอยู่ในหมวดลิปมัน ลิปบาล์ม ลิปทรีทเมนต์ ลิปคอนดิชเนอร์ ลิป sleeping mask สำหรับ A นะคะ เอาเป็นว่า item แรกก่อนเลยที่ A รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีติดบ้านโดยเฉพาะชะนีปากคล้ำแบบ A นะคะ A จัดว่านี่คือวันนี้เราทาแค่ gloss บางๆ ทับปากให้ทุกคนได้ดูสีปากจริงๆของ A นะคะ อันนี้ไม่มีการทาลิปคอนซีลเลอร์ใดๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสีปากก็คือจะชัดแจ่ม อันนี้คือเห็นชัดเลยเนื่องจากว่าเราเป็นคนผิวสองสีเนาะ จะปากอมชมพูเหมือนสักปากมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ทุกคน สีผิวเราเป็นสีอะไรปากมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยเอค้นพบ item หนึ่งช่วงนั้นคือเป็นยุคที่มีอินเทอร์เน็ตแล้ว ก็จะ search ว่าอะไรที่ช่วยให้ปากเรานั้นดูแบบออกคล้ำน้อยลง จางลง ปรับให้สีปากของเราเนี่ยดูเนียนขึ้นสว่างขึ้นนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้ทุกคน สีผึ้งนะคะ จริงๆแล้วอ่ะสีผึ้งอันแรกที่เอใช้เลยอ่ะมันคือสีผึ้งแม่เลียบ เป็นตลับกลมๆ basic เอเคยซื้อตั้งแต่ตลับละสิบห้าบาทสิบบาท จนตอนนี้น่าจะแบบยี่สิบห้า สามสิบแล้วมั้งเอไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งอันนั้นดีมากๆ แต่ว่าอันนั้นมันอาจจะใช้ยากเพราะว่ามันเป็นตลับกลมๆอาจจะใช้มือปาดอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ original มากทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นของแบรนด์คำน้อยที่เปลี่ยนมาใช้แบรนด์คำน้อยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบแท่งแบบนี้ไงแล้วก็ใช้อย่างนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบกลิ่น เพราะว่ากลิ่นมันจะมีความแบบอบเทียนอะแนะนำว่าทาแล้วก็คืออย่าทำกิจวัตรอะไรเกี่ยวกับปาก อย่าไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บกับสามงสามีแฟนผัวอะไรห้ามเด็ดขาด เพราะเนื่องจากว่ามันจะแบบเหนียวเหนียวหนืดๆแนะนำว่าให้ใช้ก่อนนอนนะคะ คือก่อนนอนเนี่ยก็คือโบกไปเยอะๆเลย คือบอกเลยว่าเคยมีปัญหาปากคล้ำคือปากดูดี ทาลิปสติกให้เป็นสีแบบใกล้เคียงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจนทุกวันเนี่ยก็คือสิ่งนี้หรือว่าเวลาเอแพ้ลิปสติกมากๆ ปากแห้งปากลอกอย่างเงี้ยสีผึ้งคือเป็น item ที่ช่วยแล้วก็เห็นผลมากๆ พูดยาวหน่อยแต่ item นี้เรา recommend นะคะ แล้วก็ถูกด้วย แล้วก็ดีด้วยเป็นแบบภูมิปัญญาของคนไทยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เอาส่วนที่มันเป็นลิปแบบกระปุกกระปุกแบบอะไรอย่างนี้ก่อนดีไหมเอามาที่แบรนด์ที่เอชอบมากๆ เพราะว่า packaging คือตัวเนื้อผลิตภัณฑ์เขาก็ดีนะ แต่ว่าเราอะชอบ packaging มากของ Paul and Joe นะคะ นี่มีหลายคอลเลกชันมาก ทั้งคอลเลกชันที่แบรนด์ส่งมาให้และบางอันเนี่ย เอก็ไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ เหมือนอันแมวอันนี้จำได้ว่าเอไปซื้อที่ญี่ปุ่น เพราะว่าเมืองไทยยังไม่เข้าตอนนั้น แล้วไปญี่ปุ่นพอดีเราก็ไปซื้อนะคะ จริงๆ อันเนี้ยเขาเรียกว่า Lip Treatment Balm นะทุกคน คือข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ของโดเรมอน เนี่ยของโดเรมอนก็จะเป็นตัวน้องสาวโดเรมอนอะชื่ออะไร คือมันจะเป็นสีไม่เหมือนกันนะคะถามว่ามันมีสีไหมมีนิดหน่อยแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถอันเนี้ยไม่มีสีเลย เราสามารถลงก่อนแต่งหน้าได้สบายๆเลยนะ บางอันก็ไม่เคยใช้เลย เพราะเนื่องจากว่าซื้อเพราะ packaging นะจ๊ะอันนี้ ต่อมานะคะ อันนี้ลิปของเขายืนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเขาจะดังเรื่องลิปสครับนะคะ อันนี้ของ Fresh ค่ะ ตัวนี้ Rose Petal Soft Lip Cream นะจ๊ะ ใช้ประมาณ สองสาม ครั้งเองทุกคน แต่ถามว่าดีไหมดี ใช้แล้วมันจะแบบปากนุ่มๆ เนื้อเขาจะออกแนววิบๆนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตลับอะไรแบบนี้เอจะชอบใช้ก่อนนอน เพราะว่าเนื้อเขาจะ texture ค่อนข้างหนักออก feeling แบบจะเป็น balm อยู่แล้วอะเออ ส่วนอันนี้ของ Mamonde นะคะ อันนี้เป็น Lip Sleeping Mask นะคะ จริงๆ Lip Sleeping Mask อะมีอีกอันนึงไม่ได้เอามานะคะ เป็นของอ่า Laneige อันนั้นอะคือเขาก็ดังมากๆอยู่แล้วเนาะ อันนี้ของ Mamonde ค่ะ ก็โอเคนะ ใช้ประมาณ สองสาม ครั้ง คือปกติเอไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ที่เป็นเนื้อ balm เพราะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหนอะเนอะไปนิดนึง เพราะเราต้องทาก่อนนอนนะคะ ถ้าไหนๆจะทาแล้วก็มักจะทาสีผึ้งนั่นแหละ ส่วนอันนี้คือใช้บ่อยสุดถ้าเป็นกระปุกนะคะ อันนี้ของ Tatcha ค่ะ The Kiss You Lip Mask นะคะ เป็นลิปมาร์คคือทุกคนทาโบกไปเลย ตื่นมาปากมันจะรู้สึกแบบนุ่มๆ คือชอบเวลาทาแล้วปากมันจะรู้สึกนุ่มๆนะคะ อันนี้มีขายที่ Sephora จัดว่าเป็นลิปมาร์คที่ราคาก็ไม่ถูกเลยนะจ๊ะ แต่ว่าเขาดังอ่ะ เออ เราก็แบบซื้อตาม <laughs> นั่นเองนะจ๊ะ โอเค อันนั้นคือเป็นกระปุกนะคะ จบไปแล้วทีนี้เอาเป็นหลอดๆก่อนดีกว่า เพราะว่าหลอดๆอ่ะมีไม่เยอะมากนะคะ นี่เราก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปอ่ะมันจะเป็นลิปมันลิปบาล์มลิปทรีทเมนต์ที่เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะ เอาอันแรกที่แบบว่าเป็นลิปทรีทเมนต์ลิปบำรุง แล้วก็เป็นลิปเซรั่มที่เปลี่ยนสีได้ทุกคน คือทาแล้วปากมันจะเป็นอมชมพู ชมพูแบบสุขภาพดี อันนี้คือยิ่งทามากปากยิ่งชมพู แต่ชมพูของเขามันจะเป็นชมพูติดไปทางม่วงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ทีละนิด อันนี้ของดีเซ่แบรนด์คนไทยถือว่า work แล้วก็ใครที่ชอบปากแบบเปียกๆฉ่ำๆเปลี่ยนสีไปด้วย feeling ทาลิปกลอสอันนี้ก็คือได้ไปเลย เพราะว่าปากเปียกมากเปียกฉ่ำมาก แล้วก็มีสีด้วยอ่ะต่อมาอันนี้ของแบรนด์เอลินนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ในเครือของ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้ไม่มีสีนะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น Rose Lip Conditioner ค่ะ เป็นลิปบำรุงริมฝีปากเหมือนกัน ไม่รู้ทุกวันนี้ยังมีขายที่เคาน์เตอร์ Estee ไหมนะ แต่ว่าแบรนด์นี้คือดีมากๆ ต่อมานะคะ อันนี้ก็ lip conditioner เหมือนกัน ตัวนี้ของ MAC ถามว่างงไหมว่า lip conditioner เอาไว้ทำอะไร Lip conditioner เอาไว้ลงเวลาเราแบบต้องการปรับ texture ของริมฝีปาก ปกติลิปมันเนี่ยทาแล้วมันจะให้แค่ความชุ่มชื่นใช่ปะ lip conditioner บางทีมันจะเติม feeling ปากด้วย ให้ปากมันดูเต็มขึ้น ไม่ใช่หมายถึงปากเจอนะ ไม่ใช่ แต่ปากมันจะแบบร่องมันจะดูเนียนดู smooth ขึ้นนะคะ อันนี้ของ แม็ก นะคะ อันนี้ก็ไม่มีสีเหมือนกันนะทุกคนอันเนี้ยมันจะเป็นแบบใสๆอย่างนี้เลยทาแล้วเหมือนลง primer ที่ปากเบาๆนะคะ ปกติพวกนี้เราจะลงไว้ตั้งแต่แบบ step แรกก่อนที่จะลง makeup ใดๆก่อนทาลิปสติกเนี่ยปากมันก็จะพอดีเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ lip conditioner ที่ราคาถูกสามารถใช้แทน lip conditioner ได้อันนี้ Country Stream นะคะ ตัวนี้เป็น Natural Honey Lips นะคะ อันนี้ลงปากมันก็จะดูแบบเต็มในราคาที่แบบ safe ด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากๆเหมือนกันนะคะ หาซื้อได้ตามร้าน drugstore ต่างๆนะคะ อันนี้item หนึ่งที่ recommend เลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยก็จะกลิ่นออกแนวแบบน้ำผึ้งหน่อย ใครไม่ชอบก็คือจะแบบแย่ร้องไห้นะจ๊ะ ไปจ้ะ ต่อมาอันนี้ก็ยังเป็นลิปบาล์มแต่ว่าจะมีสีขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้จะให้ความแบบฉ่ำวาวนิดนึง ใครชอบ feeling แบบปากฉ่ำๆเปียกๆนิดนึงก็จะเป็น Laneige อันนี้เขามีหลายสีมากก็ลองไปดู แต่ถามว่าสีมันไม่ได้ออกชัดมากนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพราะว่าพวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับสีผิวสีปากของแต่ละคนด้วยนะจ๊ะ อีกอันหนึ่งที่เอก็ชอบใช้มากๆ เพราะว่าเป็นลิปมาร์คที่แบบปากเปียก แต่แนะนำว่าตัวนี้มันเป็นลิปมาร์คที่เราสามารถทากลางวันได้เลยอ่ะ มันจะ finishing ปากเป็นสีออก nude nude ตัวนี้ของ Tarte นะคะเป็น Jelly Glass ชื่อก็บอกคือทาแล้วจะดูปากเปียกๆฉ่ำๆเหมือนลิปกลอสแต่จริงๆมันคือลิปมาร์กนะคะ ส่วนใครสาย shimmer จริงๆ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นลิปกลอสนะ ของแบรนด์ Thanks Body คือมันเป็นแบรนด์ที่มีความเป็นสกินแคร์สูงบำรุงในตัว ดังนั้นเนี่ยเอจัดอยู่ว่าในตระกูลลิปมัน เนื่องจากว่ามันแบบทาเดียวๆก็สวย หรือจะทาทับลิปสติกที่มีอยู่แล้วก็ไม่ติดนะคะ จะมี shimmer นิดนึง แต่ถามว่า shimmer เงาวาวเหมือน gloss แบรนด์อื่นหรือเปล่า ไม่อะมันแทบจะแบบไม่เห็น shimmer เลย ทุกคนมันจะแบบน้อยมาก ถึงว่าไม่เป็นลิปกลอสสำหรับเอ มันคือลิปมันธรรมดาเลยนะคะ work สำหรับใครที่ต้องการแบบลิปมันด้วยลิปกลอสด้วยทาทับลิปสติกแล้วไม่ทำให้ลิปสติกเป็นคราบนะจ๊ะ อันนี้ถือว่าโอเคมาก ต่อมานี่พูดด้วยความรวดเร็วมากเลยนะ ต่อมาเอาแบบลักษณะแบบจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มหน่อยไหม มี สาม อันนะจ๊ะ จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มนะจ๊ะ อันนี้เป็น Pure Color Envy Lip Repair Potion ของ Estee Lauder นะคะ เป็นลิปบำรุงที่ดีมาก เอจะชอบใช้เวลาแบบทาก่อนแต่งหน้า ปากจะชุ่มชื่น ปากนุ่ม แล้วก็ริมฝีปากเราถ้าร่องเยอะๆอะไรเงี้ย ปากจะดูเรียบเนียนขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายนะ มันเป็นแบบนี้ไง เป็นแท่งแบบนี้เอรู้สึกบางคนไม่ชอบที่จะต้องใช้มือในการเปื้อนลิปมัน เพราะว่ามันเหนียวเหนอะหนะอีกอันนึง อันนี้เทพมากซื้อเอง และก็เป็นลิปบำรุงที่แพงที่สุดในกลุ่มของเอเลย อันนี้ของละแมลิปบำรุงแพงอะไรขนาดนี้ แพงที่ไหนสามพันกว่าบาทแม่ผัวรู้แล้วไงเนี่ย <laughs> คือด้วยความอยากลองเว้ยทุกคนเพราะว่า ad อะ <laughs> มันมีผลกับเราว่า คือทาแล้วแบบปากเขาจะดูเจอๆนิดนึง เพราะว่ามัน feeling plumping ด้วยปากมันจะมีความเย็นๆนิดนึง ทาแล้วก็จะปากแบบชุ่มฉ่ำแล้วกลิ่นมันจะแบบเปิดมาก็รู้เลยเหมือนกลิ่นแบบกลิ่นมิ้นท์กลิ่นโสม feeling ประมาณนั้นอะมันจะมีความแบบเย็นๆที่ริมฝีปากนะคะ อันนี้ทาแล้วแบบดีแต่ถามว่าใช้บ่อยไหมก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลาเพราะมันแพง สามพัน กว่าบาทบ้าไปแล้ว สามพัน กว่าบาทนี้ได้รองพื้น counter brand เนี่ยสองอันเลยนะ อยากจะบอก แต่ก็ซื้อมา ผัวรู้แล้วไงเนี่ย <laughs> ต่อมาเอาแบรนด์ที่เขาดังมากๆ ใครไม่รู้จัก item นี้ของแบรนด์เขาเนี่ยถือว่าแบบไม่รู้จักแบรนด์นี้จริงๆ จัดว่าเป็นลิปที่สามารถใช้ได้ everyday เลยอะและก็มีสีให้เยอะมาก ให้สีที่ smooth สวย ดีงาม เป็นลิปมันที่เอใช้บ่อยที่สุดเลยแหละก็ว่าได้เพราะว่าเขามีสีเยอะมาก อันนี้นะคะของ Bobbi Brown นั่นเองนะจ้าชื่อว่า Extra Lip Tint แต่เอจัดเพราะว่ามันไม่ใช่ lip tint มันคือลิปบำรุงลิปบาล์มนั่นแหละทุกคน แต่ว่าที่เขาให้ชื่อว่า lip tint อะอย่างที่บอกว่ามันมีสีเยอะมาก สีส้มอย่างเงี้ยทาก็คือจะปากส้มๆหน่อย อันนี้คือสีน้อยสุดและสำหรับสี Bare Pink คือเป็นสีที่แทบจะไม่มีสีอันเนี้ยถ้าเกิดใครที่ชอบแบบไม่มีสีเลย ส่วนอันนี้ก็จะสีส้มๆเหมือนกันคือ packaging อ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะแล้วแต่คอลเลกชันนะคะ อันนี้แนะนำว่าไปลองเพราะว่าเป็นลิปที่แบบมีหลายเฉดมาก อันนี้คือสวยชิบหายอะทุกคน อันนี้แนะนำดูใช้ดิ ใช้จนเยินจริงจังมาก อันนี้เอชอบใช้มากสี Bare Raspberry นะคะ ใครที่ชอบแบบปากก่ำๆหน่อยอะเดี๋ยวทาเลย ทาทาอะไร คือมันแทบไม่มีสีนะ แต่ว่ามันก็มีสีอ่อนๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะ แบบดีงามดีงาม อันนี้ออกแนวแบบ Punch Bare Punch นะคะ อันนี้สีนี้ Bare Raspberry เหมือนกัน ที่ดูว่ามี สอง อัน เพราะว่าเขาเปลี่ยน packaging ไม่ใช่อะไร แบรนด์นี้ดีแล้วก็ยิ่งพอเขาได้นักร้องหนุ่มสุดหล่ออย่างไค เอ็กซ์ โอ อย่างเงี้ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เขาใช่ปะกลายเป็นว่าโอ้retweet กันแตกมากๆค่ะทุกคน เพราะว่าแบบใครเขาใช้จริงๆอ่ะยิ่งขายดีไปอีกจะแม่ควรซื้อไว้เลย เพราะว่าใช้ดีจริงใช้ได้ทุกวันแบบไม่ต้องคิดเยอะวันนี้แบบอยากทาปากบำรุงบำรุงหน่อยหรือว่าเออฉันขี้เกียจทาลิปสติกอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือว่าถ้าเกิดเรากินข้าวเราอะไรเงี้ยความมันมันหลุดไปแน่นอนทุกคนอันเนี้ย confirm แต่ตัวสีอ่ะมันยังคงอยู่บนริมฝีปาก อันนี้ถือว่าเขาทำได้เยี่ยมมากๆ โอเค อีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่เอรู้สึกว่าคล้ายกับตัว Extra Lip Tint ของ Bobbi Brown นะคะ แล้วก็เอก็ใช้บ่อยๆนะช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งได้มาไม่นาน แล้วก็สีสวยมากๆ อันนี้ของจังซัมมุนนั่นเองนะคะ เป็น Lip Passion Water Tint Lip Balm ค่ะ ก็คือเป็นลิปบาล์มที่มีสี tint นั่นเองนะคะ แต่ว่าให้ปากเปียกหน่อยฉ่ำกว่าตัว Bobbi Brown เมื่อกี้นะคะ อันนี้แล้วสีสวยมากแม่ เห็นอย่างเงี้ยเหมือนสีมันไม่น่าจะอะไรใช่ปะแต่พอทาจริงๆอ่ะสีสวยมากแล้วคือเปลี่ยนริมฝีปากให้เป็นสีเนี้ยทั้งอันเลย อันนี้คือแบบเฮ้ยแบบมาแรงแซงทางโค้งในกลุ่มมากๆนะคะ ของจังซังมุนนะคะ สีที่เอชอบใช้สุดๆ สี Bare Rosy ค่ะ คือมันจะออกแนวแบบชมพูนุดนุดตุ่นตุ่นอย่างเงี้ยถือว่าแบบเลิศมากของจองซังมุน อันนี้ถ้าเกิดให้แนะนำทั้งหมดในกูเนี่ยจองซังมุนตอนนี้คือแบบได้ number one แหละอันเนี้ยต่อมาอันนี้ไม่พูดถึงเขาก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแบรนด์เขาเนี่ยก็คือจัดว่าเป็นตำนานของลิปบำรุงอยู่นั่นก็คือ Dior Lip Glow นะคะ ตัวนี้เป็นลิปบาล์มของเขาเป็นแบบแท่งแบบนี้เป็นแบบหมุนๆอย่างนี้นะคะ ดูสีแบบดูเหมือนน่ากลัวเนาะอันนี้เป็นสี ศูนย์ศูนย์หก สีเบอร์รี่ค่ะทุกคน คือมันเป็นสีที่หายากในลิปบาล์มมากนะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่คือลิปบาล์มคือสีดีมาก แล้วจริงๆเขามีสีสวยเยอะมากนะคะ เราชอบมากๆอ่ะ บางทีเอจะทาลิปคอนซีลเลอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าลิปนูดบริเวณขอบปากให้ปากมันเบลอๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอจะใช้ตัวเนี้ยแต้มแค่ข้างในเกลี่ยๆออกมาคือแบบสวยมากๆ อันนี้คือเป็น item ของแบรนด์ Dior ที่เอชอบที่สุดในแบรนด์เขาเลยคิดดูแล้วกันว่าแบบเฮ้ยมันต้องดีขนาดไหนที่เอแบบเฮ้ยชอบมากๆอันนี้นะคะ เหนื่อย <laughs> ต่อมาอีกอันนึงก็เป็นสีออกแนวสีเบอร์รี่ของ Dior เหมือนกันนะคะ ของ Ipsa ค่ะ ใครที่ชอบให้ปากมันดูแบบ plumping ออกมานิดนึงแบบเจิดนิดนึง หรือว่าชอบปากเย็นๆหน่อยอันนี้ของ Ipsa ทุกคน นี่แท่งสวยไหม ออกแนวสีน้ำตาลอีกแล้ว ถ้าเมื่อกี้ใครที่ว่ารู้สึกว่ามันม่วงไป อันนี้คือต้องถูกโฉลกกับหลายๆคนแน่ๆฮัลโหลลิปบำรุงสีนี้สวยไม่ไหวแล้ว เอไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนั้นมันออกมาใหม่ๆ ก็รีบซื้อเลย พักเหนื่อยมาแป๊บหนึ่งอะมาต่อกันนะคะ อันนี้ก็คืออะแต่สุดท้ายแล้วแหละ อันนี้เป็นตระกูลลิปที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันน่ารักเกินที่จะใช้ควรซื้อเก็บไม่ควรซื้อใช้ ใครชอบความน่ารักมาทางนี้ item แรก น่ารักมาก เมืองไทยไม่มี อันนี้ซื้อมาจากร้านที่ขาย Care Bear นะจ๊ะ ใครตามเอจะรู้ว่าเอบ้า Care Bear มาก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 จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยทุกคน มันคือลิปบาล์มธรรมดา แบรนด์ญี่ปุ่นธรรมดา แบรนด์อะไรเราก็ไม่รู้อีกต่างหาก packaging น่ารักมาก มีกลิ่นไหมไม่มีกลิ่น เห็นสีอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทาออกมาจะมีสีไหม แต่ฝามันน่ารักปะเนี่ยไม่รู้มีกี่ตัว แต่คือตอนนั้นอะร้านเขาเอามาขายแค่ตัวเดียวไง เราก็แบบรีบซื้อด่วน ไม่ไหวแล้วน่ารักมากเนี่ยคือแบบบอกเลยว่าซื้อเก็บล้วนๆเลยนะคะอ่ะต่อมาอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำลิปมันได้แบบน่ารักตลอดเลยนั่นก็คือ Paul and Joe อีกแล้วค่ะ นอกจากเมื่อกี้ที่เป็นกระปุกที่เราบอกเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบแท่งแบบนี้นะคะ ความน่ารักอันที่หนึ่งของ Paul and Joe คือแบรนด์เขาก็คือแมว ซึ่งเราเป็นทาสแมวดังนั้นเนี่ยอะไรเป็นแมวคือเราชอบหมดสองก็คือว่าเอรู้สึกว่าการที่ปลอกลิปของเขาเป็นกระดาษเป็นอะไรที่คลาสสิกมาก เออ มันน่ารักอ่ะ มันมีความวินเทจในตัว พอมันเป็นปลอกกระดาษอ่ะทุกคน อันนี้แมวเต็มอันเลยเอ้ย น่ารักเปล่า น่ารักเป็นแมว แล้วถามหน่อยควรใช้ไหมถ้าเราใช้หูน้องก็จะหายไปข้างหนึ่งหนวดน้องก็จะหายดังนั้นมันก็จะไม่ใช่แมวแล้วเปล่า อันนี้น่ารักมากคอลเลกชันล่าสุดเพิ่งออกได้ไม่นาน เป็นน้องหมีเป็นลิปมันเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะคะ อันนี้สีก็จะออกแบบว่าติดไปทางแดงหน่อย ส่วนสีน้ำเงินอันนี้นะคะ ทาแล้วเนี่ยมันจะติดไปทางสีชมพู แต่ถามก่อนว่าใครจะใช้ใช้แล้วคือน้องก็จะไม่ใช่หมีอีกต่อไป มันก็ต้องซื้อเก็บปะ ต่อมาอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ ใครที่เป็นสาย makeup อันนี้ออกแนวเป็นลิปที่ไม่ใช่ลิปมันบำรุงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าจะเน้นไปทาง makeup หนักๆ อย่างเช่น glow ปากที่ไม่เรียบเนียนเลย หรือใครที่เป็นนางแบบปากฉันไม่ได้สุขภาพดี ก็คืออาจจะบางทีร่องมันลึกลิปมันเอาไม่อยู่ หรือบางทีลิปมันอะเราก็ไม่ชอบทาเนื่องจากว่ามันทำให้ปากเราเหนอะหนะคนผลิต makeup เขาก็ตอบโจทย์ค่ะ สิ่งนี้ MAC Prep and Prime ตัวนี้นะคะ มีสองแท่งเลยค่ะทุกคน ข้างในคือเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือทุกคนมันไม่ได้ให้ความมันเลย มันจะ finishing เหมือนทา primer ที่ริมฝีปาก และเนี่ยขนาดเราทาที่แขนอะตรงรอยย่นตรงแขนก็คือหายไปเลย มันตอบโจทย์มากสำหรับใครที่แบบชอบทาลิป matte item นี้แนะนำนะ เพราะว่ามันจะไม่รบกวนความ matte ของลิปของคุณเลย และอีกอย่างก็คือว่ามันทำให้ปากคุณเรียบร่องคุณเต็มเหมือนเราเติมฟิลเลอร์ที่ปากแบบเนียนๆไม่มีร่องปากอย่างนั้นเลยนะคะ แนะนำเลยอันนี้ของ MAC นะคะ เป็น item ที่รู้สึกว่าใครสาย makeup ยิ่งใครสายฝอมากๆเนี่ยควรมีติดไว้นะ โอเค สุดท้ายและอันนี้ก็คือเป็นลิปบำรุงที่จุบุเหมือนกันนะคะ เราก็ใช้บ่อยอยู่นะ อันนี้packaging อย่างนี้ของน้อง icepadie นั่นเองนะคะ Happy Sunday ค่ะ อันนี้จ้า น่ารัก อันนี้เป็นคอลเลกชัน Toy Story นะคะ นี่เป็นลิปบำรุงที่ใช้ได้ทุกวันทาง่ายๆ มันไม่มีสีเลย เป็นเน้นแบบบำรุงจริง ๆนะคะ แล้วก็ถามว่ามันมากเปล่า ส่วนตัวเอรู้สึกว่าของน้องอะ่ะเป็นลิปที่แบบไม่ค่อยมันเลยอะทาแล้วปากไม่รู้สึกฉ่ำมาก แต่ว่าให้ความชุ่มชื่น แล้วก็เอว่าคล้ายๆกับ MAC ตัวนี้เลย finishing แบบใกล้เคียงกันมาก แต่ว่า MAC อ่ะมันจะมีความแบบ makeup artist มากกว่า ลบร่องต่างๆเนี่ยได้ดีกว่านะคะ เหนื่อยมากบอกเลยคลิปนี้ สามสิบแปด แท่งคือไม่เคยเปิดกรุอะไรที่มันต้องอธิบายเยอะขนาดนี้นี่แหละคือเหตุผลที่เอไม่ค่อยเปิดกรุอะไร เพราะว่าของเรามีเยอะมากเหนื่อยมากจริงๆอะโอเคก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ อยากจะฝากบอกว่าลิปบาล์มเป็นลิปที่ให้การบำรุงริมฝีปากนะคะสำหรับตัวที่มีสีเนี่ยมันก็จะปรับให้ปากเราเป็นแบบมีเฉดสีมากขึ้น แต่เฉดสีแต่ละเฉดสีนั้น แต่ละคนทาไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าสีปากของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ดังนั้นเวลาดูรีวิวเนี่ยถ้าจะมาคาดหวังว่า
เฮ้ยพี่คะหนูเห็นพี่ทาออกมาแล้วเป็นสีเนี้ยทำไมหนูซื้อมาสีมันเป็นอย่างนี้เลย
ริมฝีปากแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะ คนละสีกันดังนั้นเนี่ยไม่ดราม่านะคะ ชอบโทนสีนี้ซื้อมาเลยนะคะ ว่าแบบเอยดีหรือเปล่า เพราะบางทีเราดูรีวิวอะเราเอามาใช้จริงอะสีมันไม่ตรงอยู่แล้วเหมือนลิปสติกเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทาลิปบาล์มเนี่ยมันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งในการให้ริมฝีปากเราชุ่มชื่นนะคะ แต่ว่าก็ต้องบำรุงอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นอ่ะเขาบอกให้ดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยโอเค มันก็จะมีผลนะคะ แล้วก็การสครับริมฝีปากเป็นบางครั้งเนี่ยก็จะช่วยให้ริมฝีปากเราเนี่ยมีความเรียบเนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้นอีกด้วยนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้สำหรับบางตัวบางยี่ห้อเนี่ยหนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าหนูเนี่ยสามารถทาทับลิปตัวอื่นได้ไหมคะ บอกก่อนเลยว่าลิปมันลิปบาล์มเนี่ยจริงๆมันก็ feeling เดียวกับลิปกลอสแต่เนื้อมันจะมีความเข้มข้นกว่านะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยทาทับลิปที่มันเป็นลิปที่มีความฉ่ำๆเงาๆเปียกๆอยู่แล้วให้มันสีมีความลูกเล่นมากขึ้นอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ไม่ผิด เพราะว่ามันจะแบบเพิ่มมิติแล้วก็เพิ่มบำรุงให้ริมฝีปากไปด้วยอีกหนึ่ง step แต่ถามว่าลงบนลิปเนื้อ matte ได้ไหมแบบ matte มากๆแต่หนูอยากให้ตรงนี้แค่เป็นฉ่ำๆแต่หนูแบบไม่อยากซื้อลิปกลอสแล้วอะหนูเอาลิปบาล์มมาทาได้ไหมได้นะคะ แต่หนูต้องยอมรับเลยว่ามันจะมีคราบน้ำลายขาวๆมันจะเกิดขึ้นแบบมันเกิดปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างลิปเนื้อ matte กับลิปเนื้อแบบฉ่ำๆเนื้อวาวเงาวาวลิปบาล์มลิปกลอสอะไรอย่างเงี้ยมันมีผลอยู่แล้วค่ะทุกคนดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงและอีกเรื่องนึงที่ฝากไว้พี่คะมีลิปมันลิปบาล์มตัวไหนที่ไม่ติดแมสไหมคะ พักก่อนคำถามนี้มันเป็นอะไรที่แบบเข้าใจง่ายมากก็คือว่าปากมันขนาดนี้ใส่แมสอะมันจะไม่ติดแมสได้ยังไงถามก่อน <laughs> ความเปียกความมันอยู่บนปากเจอกระดาษซับมันยังหลุดเลยแล้วแมสอะอยู่กับเราไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแน่ๆมันต้องติดแมสอยู่แล้วยิ่งลิปมันลิปบาล์มที่มันมีสียังไงสีมันก็หลุดติดแมสอยู่แล้วเว้นแต่กรณีน้องไม่อยากให้มันแบบความมันความวาวติดบนแมสเลยเนี่ยก็คือง่ายๆทาเสร็จเอาทิชชู่ซับหนึ่งรอบให้แค่ปากมันชุ่มชื่นพอมีสีติดอยู่บนริมฝีปากเฉยๆก็พอแบบนั้นอะไม่ติดแน่ๆอันนี้ทำได้ฝากไว้ด้วยกันคลิปนี้นะคะทำตามคำเรียกร้องของ follower นั่นเองนะคะว่าอยากดูกรุลิปมันใครอยากดูกรุอะไรอีกบอกมาคอมเมนต์มาบอกกันได้วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอ้าวสุดท้ายแล้วทำมาให้ขนาดนี้การุณา กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเตือนไปด้วยนะคะครั้งหน้าเนี่ยมีคลิปใหม่เพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะเสียงมันเริ่มไม่เหมือนตอนต้นคลิปเนาะ <laughs> ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย